สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเอกเช่นเคย ในวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้คุณครูจะมาทบทวนบทเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าก่อนที่นักเรียนจะสอบกลางภาค เรามาดูหน่วยการเรียนรู้ที่สี่หน้าที่ชาวพุทธ หน้าที่ชาวพุทธในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่คุณครูจะสรุปสาระสำคัญให้นักเรียนฟังนะลูก การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดหรือศาสนสถาน วัดเป็นศาสนสถานของพระพุทธศาสนา เป็นที่อยู่อาศัยและสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พุทธศาสนิกชนจึงควรบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด โดยการดูแลรักษาความสะอาด ปฏิบัติตามกฎระเบียบและเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เป็นพิธีประกาศตนเป็นชาวพุทธ และนับถือพระพุทธศาสนา และน้อมนำหลักธรรมมาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต การบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถานของศาสนาต่างๆ นักเรียนยังจำได้ไหมลูก ศาสนสถานของศาสนาอิสลามก็คือมัสยิด ศาสนสถานของศาสนาคริสต์ก็คือโบสถ์ การเข้าไปในศาสนสถานของศาสนาต่างๆ ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และดูแลรักษาความสะอาดของศาสนสถานของศาสนาต่างๆ คุณครูก็ได้อธิบายนะลูกนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ให้นักเรียนฟังไปแล้วนะลูก เรามาดูหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญา คุณครูเคยทวนให้นักเรียนฟังไปแล้วนะลูก วันนี้คุณครูจะทบทวนให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะลูก การสวดมนต์และแผ่เมตตาเป็นประจำ จะทำให้จิตใจที่สงบบริสุทธิ์ และช่วยทำให้เป็นผู้มีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่น การฝึกสมาธิเจริญปัญญา ช่วยให้มีสติในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย การสวดมนต์และแผ่เมตตานักเรียนยังจำได้ไหมลูก การสวดมนต์เป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย ช่วยให้จิตใจสงบมีสมาธิ การแผ่เมตตาเป็นการแสดงความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ช่วยขัดเกลาจิตใจให้มีความเมตตาต่อผู้อื่น การฝึกสติที่เป็นพื้นฐานของสมาธิเพื่อเจริญปัญญา การฝึกสมาธิจะทำให้มีสติและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะลูก ในการทำกิจการต่างๆอย่างมีสติจะทำให้งานที่ทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นี่คือการฝึกสติที่เป็นพื้นฐานของสมาธิ คุณครูก็ได้ทบทวนนะลูกในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าให้นักเรียนฟังไปแล้วนะลูก เรามาทำใบงานเสริมกันเลยนะคะ นักเรียนหยิบใบงานพระพุทธศาสนาขึ้นมาเลยนะลูก วันนี้ใบงานจะมีทั้งหมดสามใบนะลูก ใบงานที่หนึ่งกับใบงานที่สองนะลูกนะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ส่วนใบงานที่สามนะลูก คุณครูจะทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่และหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรามาดูใบงานที่หนึ่งกันเลยนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง การสวดมนต์และแผ่เมตตา ให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้อง หนึ่ง นักเรียนในภาพกำลังทำอะไร สังเกตภาพนี้นะลูก นักเรียนในภาพกำลังทำอะไร กลมที่หนึ่ง แสดงตนเป็นพุทธมามกะ กลมที่สอง กราบพระพุทธรูป ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกราบพระพุทธรูป สอง นักเรียนสวดมนต์ไหว้พระในโอกาสใดบ้าง หนึ่ง การเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาได้ไหมลูก ได้นะคะ นักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูก กลมที่สอง กิจกรรมตอนเช้าหน้าเสาธงก่อนเข้าเรียนได้ไหมลูก ข้อนี้ได้เหมือนกันนะลูก สาม เมื่อสวดมนต์ไหว้พระแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรลูก กลมที่หนึ่ง จิตใจสงบเกิดสมาธิ กลมที่สอง ได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัย ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ จิตใจสงบเกิดสมาธิ นักเรียนมาดูคำสั่งต่อไปนะลูก ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าข้อความที่กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการสวดมนต์และแผ่เมตตา นักเรียนมาดูนะลูก จุดเริ่มต้นให้นักเรียนสังเกตลูกศรนะลูกนะคะ ข้อไหนถูกต้องให้นักเรียนติ๊กถูกนะลูก ข้อไหนไม่ถูกต้องนักเรียนก็ไม่ต้องติ๊กนะลูกเว้นว่างเอาไว้ มาดูกลมที่หนึ่ง สวดมนต์เป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยถูกต้องไหมลูก ข้อนี้ถูกต้องนักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูก กรมที่สอง การสวดมนต์ช่วยให้ผู้ปฏิบัติมีโชคลาภถูกต้องไหมลูก ข้อสองไม่ถูกต้องนะลูก นักเรียนก็ไม่ต้อง ติ๊กถูกนะลูก เว้นว่างไว้นะลูก ดูลูกศรสังเกตลูกศรนะคะ มาดูข้อที่สามการแผ่เมตตาเป็นการแสดงความปรารถนาดีต่อผู้อื่นถูกต้องไหมลูก ข้อนี้ถูกต้องนักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูก กรมที่สี่ การแผ่เมตตาช่วยขัดเกลาจิตใจให้เป็นผู้มีเมตตา ข้อนี้ถูกต้องไหมลูก ข้อนี้ถูกต้อง กรมที่ห้า การสวดมนต์แผ่เมตตาช่วยให้มองเห็นอนาคตได้ ข้อนี้ถูกต้องไหมลูก ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะลูกนะคะ เว้นว่างไว้ลูก ข้อที่หก กรมที่หก การสวดมนต์และแผ่เมตตาช่วยให้จิตใจสงบเกิดสมาธิ ข้อนี้ถูกต้องไหมลูก ข้อนี้ถูกต้อง นักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูก กิจกรรมที่สอง การฝึกสติที่เป็นพื้นฐานของสมาธิเพื่อเจริญปัญญา ให้นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติตนอย่างมีสติในการทำกิจกรรมต่างๆ และวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้น โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้อง คุณครูมีกิจกรรมทั้งหมดสี่กิจกรรมให้นักเรียนนะลูก การปฏิบัติตนอย่างมีสติและผลที่เกิดขึ้นข้อไหนถูกต้องนะลูก มาดูกิจกรรมที่หนึ่ง เรียนหนังสือ เมื่อนักเรียนเรียนหนังสือแล้วนะลูก การปฏิบัติตนอย่างมีสติข้อไหนถูกต้องนะลูก กรมที่หนึ่ง ตั้งใจฟังและคิดตามที่ครูสอน สอง นั่งหลับตาเพื่อให้เกิดสมาธิข้อไหนถูกต้องลูกนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนหนังสือนะลูกนะ การปฏิบัติตนอย่างมีสตินะลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ตั้งใจและคิดตามที่ครูสอนนะลูก ผลที่เกิดขึ้นลูกข้อไหนถูกต้องลูก กรมที่หนึ่ง เกิดความผ่อนคลาย กรมที่สอง เข้าใจเนื้อหาในบทเรียนลูก ข้อไหนถูกต้องลูกนะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ เข้าใจเนื้อหาในบทเรียน มาดูกิจกรรมที่สอง การทำการบ้าน นะลูกนะคะ เมื่อเราปฏิบัติตนนะลูกอย่างมีสตินะลูกเวลาที่นักเรียนทำการบ้านข้อไหนถูกต้องนะลูกกรมที่หนึ่ง ทำการบ้านพร้อมๆกับดูโทรทัศน์ใช่ไหมลูกกรมที่สอง ตั้งใจทำการบ้านจนเสร็จข้อไหนลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือตั้งใจทำการบ้านจนเสร็จผลที่เกิดขึ้นลูกข้อไหนคะ กรมที่หนึ่งมีงานส่งตามกำหนด กรมที่สองเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินข้อไหนลูกถ้าเราตั้งใจทำการบ้านจนเสร็จนะลูกผลที่ตามมาก็คือมีการบ้านส่งตามกำหนด กิจกรรมที่สามการเล่น เราจะเล่นอย่างไรลูกให้มีสติลูกกรมที่หนึ่ง เล่นเครื่องเล่นอย่างระมัดระวังกรมที่สองเล่นเครื่องเล่นอย่างโลดโผนข้อไหนถูกต้องลูกข้อที่ถูกต้องก็คือเล่นเครื่องเล่นอย่างระมัดระวังผลที่ตามมาก็คือ กรมที่หนึ่งเกิดความปลอดภัยกรมที่สองได้รับบาดเจ็บข้อไหนถูกต้องลูกถ้าเราเล่นเครื่องเล่นอย่างระมัดระวังนะลูกผลที่เกิดก็ขึ้นก็คือเกิดความปลอดภัย มาดูกิจกรรมที่สี่ การฟังเพลงและร้องเพลงนะลูก ถ้าเราฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสติข้อไหนถูกต้องนะลูกกรมที่หนึ่งเปิดเพลงทิ้งไว้โดยไม่สนใจฟัง กรมที่สองฟังเพลงโดยพิจารณาความหมายของเนื้อเพลงข้อไหนถูกต้องลูกข้อที่ถูกต้องก็คือ ฟังเพลงโดยพิจารณาความหมายของเนื้อเพลงนะลูกนะผลที่เกิดขึ้นก็คือกรมที่หนึ่งเกิดความไพเราะเพลิดเพลินกรมที่สอง มีทักษะในการทำงานข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือเกิดความไพเราะเพลิดเพลิน กิจกรรมที่สามให้นักเรียนสรุปความเข้าใจเกี่ยวกับการฝึกสติที่เป็นพื้นฐานของสมาธิเพื่อเจริญปัญญาโดยเลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะลูกนักเรียนมาดูคำตอบนะลูกหนึ่ง ปัญญา สอง สมาธิ สาม สำเร็จ สี่ สติให้นักเรียนนำคำทั้งสี่คำนะลูกมาเติมให้ถูกต้อง มาดูนะลูกนะคะ การมีจุดๆๆเป็นพื้นฐานของจุดๆๆนะลูกเราจะเติมอะไรลูกช่องแรก การมีสตินะลูกนักเรียนเติมลงไปเลยนะลูกการมีสติเป็นพื้นฐานของ สมาธินะลูก การทำกิจกรรมต่างๆอย่างมีสติ จะทำให้เกิดเกิดอะไรลูก จะทำให้เกิดปัญญานะลูกนะคะ เมื่อเกิดปัญญาแล้วนะลูก และสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างเป็นยังไงลูก ได้อย่างสำเร็จนะลูก นักเรียนเติมลงไปเลยนะลูก มาดูแบบฝึกหัดทบทวนนะลูก ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ข้อที่หนึ่ง ข้อใดสัมพันธ์กัน ข้อใดสัมพันธ์กัน กอไก่ วัด พระพุทธศาสนาสัมพันธ์กันไหมลูก ขอไข่ โบสถ์กับศาสนาอิสลาม สัมพันธ์ไหมคะ คอควาย มัสยิดกับศาสนาคริสต์สัมพันธ์กันไหมลูก ข้อไหนนะลูกนะคะ สัมพันธ์กันลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกอไก่ วัดกับพระพุทธศาสนา ข้อที่สอง นักเรียนสามารถช่วยเหลือบำรุงวัดได้ด้วยวิธีใด นักเรียนสามารถช่วยเหลือบำรุงวัดได้ด้วยวิธีใด กอไก่ สร้างโบสถ์ถวายวัดได้ไหมลูก ขอไข่ช่วยทำความสะอาดบริเวณวัด คอควาย บริจาคที่ดินให้วัด ข้อไหนลูกที่นักเรียนสามารถช่วยเหลือบำรุงวัดได้ลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ช่วยทำความสะอาดบริเวณวัด ข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่นะลูก ศาสนสถาน ข้อใดไม่ใช่ศาสนสถาน กอไก่ วัด ขอไข่ มัสยิด คอควาย ศาลพระภูมิ ข้อไหนที่ไม่ใช่ลูก ข้อที่ไม่ใช่ก็คือ คอควาย ศาลพระภูมินะลูก มาดูข้อที่สี่กันต่อเลยนะลูก การปฏิบัติตนในข้อใดไม่ถูกต้องเมื่อเข้าไปในศาสนสถาน กอไก่ แสดงความเคารพพระพุทธรูปโดยการกราบ ขอไข่ ไม่พูดคุยเสียงดังรบกวนผู้อื่น คอควาย วิ่งเล่นกับเพื่อนในบริเวณวัด ข้อไหนไม่ถูกต้องลูก ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือ คอควาย วิ่งเล่นกับเพื่อนในบริเวณวัด ข้อที่ห้า พุทธมามกะที่ดีควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุด พุทธมามกะที่ดีควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุด กอไก่ รักษาศีลห้าเฉพาะวันเกิด ขอไข่ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน คอควาย ถวายสิ่งของเข้าวัดอยู่เสมอ ข้อไหนลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ข้อที่หก การบริหารจิตเพื่อให้เกิดสมาธิปฏิบัติได้อย่างไร การบริหารจิตเพื่อให้เกิดสมาธิปฏิบัติได้อย่างไร กอไก่ สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวัน ขอไข่ ทำการบ้านส่งครูเป็นประจำทุกวัน คอควาย เล่นกีฬาเป็นประจำทุกวัน ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวัน ข้อเจ็ด การเจริญปัญญาส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร การเจริญปัญญาส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร กอไก่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอไข่ สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ คอควาย พบกับอุปสรรคต่างๆ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ แปด การสวดมนต์อย่างตั้งใจจะส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร การสวดมนต์อย่างตั้งใจจะส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขอพรที่ต้องการได้ ขอไข่ จิตใจสงบเกิดปัญญา ขอควาย ปลอดภัยจากทูตผีปีศาจ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ จิตใจสงบเกิดปัญญา เก้า นักเรียนแผ่เมตตาเพราะเหตุใด นักเรียนแผ่เมตตาเพราะเหตุใด กอไก่ เพราะต้องการให้ผู้อื่นร่ำรวย ขอไข่ เพราะต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข คอควาย เพราะต้องการให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จในชีวิต ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ เพราะต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข ข้อที่สิบ ข้อใดเป็นการกระทำของผู้ที่มีสติ ข้อใดเป็นการกระทำของผู้ที่มีสติ กอไก่ ตั้งใจอ่านหนังสือ ขอไข่ เล่นปีนต้นไม้แข่งกับเพื่อน คอควาย พูดคุยกับเพื่อนขณะข้ามถนน ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ ตั้งใจอ่านหนังสือ สิบเอ็ด การฝึกสมาธิมีประโยชน์อย่างไร การฝึกสมาธิมีประโยชน์อย่างไร กอไก่ งานที่ทำไม่มีคุณภาพ ขอไข่ เกิดปัญหาในการทำงาน คอควาย งานที่ทำสำเร็จด้วยดี ข้อไหนลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ คอควาย งานที่ทำสำเร็จด้วยดี สิบสอง ข้อใดแสดงถึงการมีสติในการเรียน ข้อใดแสดงถึงการมีสติในการเรียน กอไก่ นั่งเหม่อลอยมองไปนอกห้อง ขอไข่ ตั้งใจฟังเรื่องที่ครูสอน คอควาย พูดคุยกับเพื่อนขณะครูกำลังสอน ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ตั้งใจฟังเรื่องที่ครูสอน คุณครูก็ได้ทบทวนนะลูกนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าให้นักเรียนฟังไปทั้งหมดแล้วนะลูกนะคะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปในวันนี้นะลูก คุณครูก็อยากให้หนูทบทวนนะลูก ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะลูก ก่อนสอบกลางภาคนะลูก แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ